จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะวันที่เท่าใด วันที่ 28 แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ตู่ก็เลยถือโอกาสจุดธูปตัวเลขนำพ่อเวทเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นำพ่อเพิ่น เพราะว่าเพื่อสิขอแนวทางวันที่ 12 เดือน 5 พ.ศ. 2568 เนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เจ๊ตู่ว่าขอเพิ่น มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ ได้ถือโอกาสพอดีมี FC เพิ่นฝากไอ้ปัจจัยมาสิให้เจ๊ตู่ไหว้ให้ เจ๊ตู่ก็เลยถือโอกาสว่า ขอพ่อเวทนำเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เจ๊ตู่ก็จุดธูปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จุดธูปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนบ้าง แอนแอนแอน มาแล้วหนึ่งตัวก็คือเลข 3 นะคะ มาแล้วหนึ่งตัวก็คือเลข 3 อ่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิให้โตใดเนาะค่ะ ซึ่งว่า FC ท่านใดที่ผ่านเข้ามา หรือว่าที่เห็นตอนนี้เจ๊ตู่กำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้ พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เจ๊ตู่แหน่เด้อพี่น้อง อ่ะ รอลุ้นตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 เนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาเบิ่งสระบัวของตาของยายของพ่อของแม่เพิ่นสะก่อนพุ้นพี่น้อง องค์ปู่องค์ย่านั่งไหล่ซ้าย ดอกบัวก็งามพุ้น ดอกอันนี้เคยเห็นบ่พี่น้อง ดอกอันนี้เพิ่นขึ้นมา เห็นบ่ ผุ้นงามคักบ่ ดอกผักตบค่ะพี่น้อง ตบชวาค่ะ อ่างปลาอาจารย์โก้เล่าค่ะ ผักตบชวา พุ้น ดอกสีม่วงอย่างงามเลยค่ะ อ่ะ ทางนั้นก็จะเป็นองค์พ่อเวทนะ ตอนนี้เจ๊ตู่ก็กำลังจุดธูปเนาะค่ะเนาะ จุดธูปพ่อเวทเพิ่นว่าเพิ่นสิให้โตใดแน่ แนวทางโตใดแน่เนาะค่ะ รอลุ้นนะ ยืนตากแดดหลายมันก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้อง FC ก็ให้พี่น้อง FC ขอเอาเด้อพี่น้องเด้อ ขอนำเพิ่นเอาเนาะค่ะเนาะ ขอเอา อธิษฐานจิตเอา มีพี่น้องเพิ่นได้เด้ มีพี่น้องเพิ่นได้แนวทางมา หรือว่าเพิ่นบนอีหยังบุ เจ๊ตู่ก็บ่ได้สอเพิ่นเนาะ ตอนนั้นเพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นสิได้ผ่าอีหยังนี่ล่ะ เพิ่นบนจะได้บุ เพิ่นก็เลยฝากเงินมา 1,000 บาทให้เจ๊ตู่ เจ๊ไพฑูรย์บ่ ซื่อลาว ลาวฝากเงินมา 1,000 บาท เอาเจ๊ตู่แต่งเหล้าไหไก่โต คำหมากคำพลูขึ้นให้แหน่เด้อว่าซั่น แก้บนให้แหน่ว่าซั่นนะ เพิ่นก็สิบน มันไลฟ์สดให้เพิ่นเบิ่งมื้อแลงก็สิประมาณบ่าย ประมาณบ่าย บ่าย 3 เจ๊ตู่สิไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮากำลังรอเนาะค่ะ รอตัวที่ 3 กับตัวที่ 2 นะคะ พี่น้องเอ้ย รอสะก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวที่ 3 กับตัวที่ 2 อ่ะ กำลังเห็นหัว โอ้ย อย่าบอกว่า 3 หรือ 7 เนาะ บัดนี้พี่น้อง เอา รอลุ้น รอลุ้นค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 พ.ศ. 2568 ของพ่อเวสสุวัณโณ บ้านเจ๊ตู่กับอาจารย์โก้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องก็คอยลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิให้โตใดเนาะค่ะ บ่เคยพลาดเด้พี่น้อง กันขอยามใดได้โลด แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะ เจ๊ตู่ก็อยากรู้อยู่ว่าพ่อเพิ่นสิให้มื้อนี้เป็นโตใด เพราะว่าเจ๊ตู่ก็บ่ได้ขอเพิ่นโดนแล้ว มีแต่คนอื่นมาขอค่ะ มื้อนี้เจ๊ตู่ลงมือขอเองเลยมื้อนี้ แต่ว่าองค์ปู่พญานาคนี่ยังบ่ทันได้ขอเพิ่นดอกจ้ะ ยังบ่ทันได้ขอเพิ่น ขอพ่อเวสกับขอตาขอยายสะก่อนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ รอลุ้นตัวที่ 3 กับตัวที่ 2 ด้วยกันนะจ๊ะ ตัวใดล่ะพี่น้อง โอ้ 37 37 เอาเหลือตัวที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เอามาแล้วค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ ตัวที่ 3 มาแล้ว สงสัยจะเป็น 0 เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย 0 แท้แน่นอนเลยพี่น้อง 0 แท้ๆ 0 แน่นอนเลยค่ะ เร็วเบิ่ง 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 อ่ะ คุณพ่อเวสให้ลูกหลานมาปลดหนี้ปลดสิน 370 หรือว่า 073 เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ คันมักนำพ่อเพิ่นก็จัดเด้อพี่น้องเด้อ เลขทุกโตมันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ให้พี่น้องเอฟซีเอาไปใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อเวสสุวัณโณบ้านของเจ๊ตู่กับอาจารย์โก้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่าน เพราะว่าเลขทุกโตเฮามันก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ สำหรับพ่อเพิ่นก็บ่ได้ขอเพิ่นโดนแล้ว มีแต่คนอื่นมาขอเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ตู่ก็เลยถือโอกาสขอซะเนาะ ขอให้พี่น้องเอฟซีลองเบิงรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 เดือน 5 พ.ศ. 2568 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอเปิดบุญเปิดบารมีเด้อพ่อเด้อ ขอโชคขอลาภ ขอร่ำขอรวย ขอถูกหวยรวยเบอร์นำพ่อเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอฟซีผู้เพิ่นเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เพิ่นปังๆ ขอให้เพิ่นรวยๆ เด้อพ่อเด้อ ให้เพิ่นถืกเลขถืกเบอร์เด้อพ่อเด้อ สาธุ สาธุเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามาพิมพ์คำว่าสาธุ ผู้นั้นโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยจริงๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้หน้าที่การงานฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะเนาะ ขอให้เงินหลั่งไหลเข้าไปกองในหน้าบ้านในเฮือนในซาน โจโก้อ้นขึ้นคือจั่งอีหยังนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ้นขึ้นอ้นขึ้นคือจั่งอีหยังนี่ คือเพิ่นว่าเอาข้าวใส่กองให้มันเต็ม มันก็กินข้าวให้อิ่มอีหยังนี่ล่ะ ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเว้ามีหลายอย่างอยู่ เอามาเบิ่งตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขของพ่อเวสสุวัณโณนะคะ 073 หรือว่า 370 ตัดเลนกับ 7007 7337 0 0330 เนาะค่ะพี่น้องคะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน เลขทุกโตวเป็นเพียงแนวทาง รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนค่ะ